สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีของเรื่องราวในวงการบันเทิงเนี่ยมาเมาท์มอยให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ได้พูดถึงหลังจากที่มีข่าวโยงว่าพระนางคู่นี้เนี่ยไม่ยอมแต่งงานกันสักทีเพราะว่ามีโลกสองใบนั่นเองค่ะจนหลายคนเนี่ยก็โยงไปที่สาวญาญ่าแล้วก็ณเดชน์นั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็พุ่งเป้าไปอย่างมากจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทางด้านสาวญาญ่าเองได้ออกงานอีเวนต์งานนึงค่ะก็ได้ออกมาตอบคำถามนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
แต่มันมีกระแสแซวโยงมายังของย่าเหมือนกัน
โลกสองใบ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
เออ
เห็นแล้วค่ะ
แต่มีคนมาแก้ข่าว
แต่แต่มีคนแก้ข่าวให้ย่าเต็มเลย
ค่ะหนูก็เห็นแล้วหนูก็ฮะอะไรเนี่ยแล้วก็เลยรีบส่งให้ณเดชน์ and I was like what is this and he was like baby ใจเย็นๆเขาไม่ได้พูดถึงเรา แต่ก็ตกตกตกใจนิดหน่อยแล้วก็ส่งให้แม่แล้วก็ส่งให้เพื่อนทุกคน and I was like oh my god what is this what is this แต่ว่าแต่ว่าไม่มีไม่ใช่พวกเราแน่นอนค่ะอย่างอย่างที่เขาออกมาพูดกันแล้ว ถ้าใช่นะ
ยุ้มเลยเหรอ
โอ้ไม่ไม่ใช่ใช่ยุ้มค่ะ
เขย่าเลย
เขย่าเลยแรงมาก
เป็นมีมแน่นอน เออแต่ว่า
ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีกนะ
เออคือไม่ไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นเราไม่ต้องถึงมือคนอื่นใช่ไหม
แต่ว่า ค่อนข้างมั่นคงว่าพวกเรารักกันดีค่ะ
ตกใจไหมพอเห็นแบบว่ามันเป็นรายชื่อเรา
มาเป็นคู่เราได้ยังไง
ย่า แบบไม่ได้ตกใจในในเชิงที่แบบโอ้มันเป็นเรื่องจริงไม่ไม่ไม่ได้ตกใจในเชิงนั้นแต่แค่แค่ตกใจว่ามันมาถึงพวกเราได้ยังไงแค่นั้นเอง
เหมือนงงเฉย
งงมากๆแต่ว่าก็แต่ว่าก็เข้าใจได้ค่ะเลขเลขมันใกล้เคียงกันเนาะแบบ
อ่า ๆก็ยืนยัน
พี่ย่า
รักกันดีหวานฉ่ำ
Yes we're very happy ค่ะ
พี่พี่ย่ามีบ่อยไหมที่เหตุการณ์ที่ณเดชน์ต้องบอก calm down calm down
ไม่มีค่ะ
แต่เนี้ยเราบอก
มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
เราบอก
อาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าหนูจำไม่ได้นะ
เอออย่างย่าพี่แบร์เขามาว่ายังไงบ้างย่า
เขาก็แค่ตลกตลกค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
คือพี่ณเดชน์เขาจะคอยบอกเราเสมอเหรอเวลาเราอารมณ์ขึ้นเราบอกให้ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครบอกใครอันนี้บอกคู่เลย
ค่ะส่วนมากพี่แบร์จะบอกหนู
อางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวญาญ่าเองเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชัดเจนแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยว่าตอนนี้ความรักของเธอเนี่ยแฮปปี้กันมากๆนั่นเองค่ะไม่ได้มีอุปสรรคไม่ได้มีอะไรเลยนั่นเองค่ะก็แอบตลกนิดนึงถึงข่าวกระแสดราม่านี้นั่นเองค่ะแล้วก็หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยรู้ข่าวก็รีบส่งข่าวให้ณเดชน์ได้ทันทีนั่นเองค่ะแถมณเดชน์เนี่ยก็ยังบอกคำเดียวเลยว่าบอกว่า ใจเย็นๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ขำๆกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยรักกันมากๆหมั่นเติมความหวานให้กันอยู่ตลอดนั่นเองค่ะอ่ะ มาถึงประเด็นต่อไปนะคะ ยังอยู่เรื่องของความรักแล้วก็พระนางที่มีโลกสองใบนั่นเองไม่ยอมแต่งงานกันสักทีนั่นเองค่ะ ก็ยังอยู่กันที่สาวโบเมลดาแล้วก็อาเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ แม้ว่าคู่นี้เนี่ยยังไม่มีการขอแต่งงานแต่อย่างใด แต่ละคนเนี่ยก็พุ่งเป้ามาที่พระนางคู่นี้นั่นเองค่ะ ก็ถูกโยงไปด้วย จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทางด้านสาวโบเมลดาเนี่ยได้ออกมาตอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะ จะว่าอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ
แต่แฟนเราก็หล่อจริงอะ
เออนี่ละหนึ่ง
ถ้าจะมีมันก็ ก็ไม่ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่
ไม่ได้ปะ
เออ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแหละ ที่ที่จะมันไม่ใช่เรื่องปกติอะคนเจ้าชู้อะมันเป็นเรื่องของระบบประสาทอะ
เออ
ระบบประสาทมันไม่ปกติ
เข้าใจปะ
เออแล้วของระบบ
ไม่มันเป็นเกี่ยวกับความคิดของคนแหละค่ะ ที่เขาอาจจะเศร้าหมองเขาอาจจะอะไรใดๆเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน แต่อเล็กจะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวก็เห็นกัน
เออ เราคิดไหมไหมว่า
โทรเตรียมพี่วินมอไซค์เลย
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ด่วนเลย
กระทืบ
ส่วนตัวเราดุแค่ไหนหรือว่าเราจริงจังกับเรื่องอย่างนี้มากแค่ไหน
ก็ ก็ถ้านอกใจก็คงไม่เอาแล้วเหมือนกันค่ะ มันมันไม่ได้อยู่แล้วปะมันมันไม่ปกติอ่ะ ใครจะไปทนต่ออ่ะ แค่รู้สึกว่า ถ้าเผื่อใจไปรักอีกคนแล้วอ่ะ ก็ไปเลยดิ ในเมื่อถ้าถ้าตัดสินใจเริ่มที่จะมีความชอบกับคนใหม่แล้วแปลว่าคนเก่าอ่ะ มันไม่ได้เท่าเดิมแล้วอ่ะ ก็ไปเริ่มรักกับคนใหม่เถอะแล้วก็ปล่อยเราไป เพราะเดี๋ยวก็จะมีคนรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เราไม่คิดจะรั้งเขาหรอกครับเพราะว่าเรายังรักเขาอยู่
อันนี้ในมุม
ในมุมในมุมมองนะมุมมองนะ
เราอ่ะเราไม่รั้งเขาอยู่แล้ว เพราะว่ากางเกงเราก็รั้งประมาณนี้ มันรั้งรอแล้วไม่ต้องรั้งเรา
เออโอเคเลย
อวบนะ
ส่วนตัวถ้าถ้าเจออะไรแอ๊กแอ๊กแอ๊กก็คือเราจะจัดการณบัดนาวทันทีเลย
เราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับผู้หญิงสักเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดขึ้นนะเราจะจัดการที่คนของฝั่งเราก่อนว่ามันเป็นยังไง เรามันเป็นยังไงเราไม่ดีหรอ เราเป็นถึงนางเอก
เออ
ช่องสาม
เออ
สวยขนาดนี้ ผมยาวขนาดนี้
เออ
สะโพกก็เซ็กซี่สะบึมบรมขนาดนี้
เออ
ยังจะแบบไปรักคนอื่นอีกเหรอ โอ้ my god
คือส่วนตัวเป็นคนตรงไปตรงมาไหมถ้าแบบว่า เอ้ย เจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ ไม่ชัดเจนอ่ะ
ก็ก็ตรงไปตรงมาค่ะเผลอๆแอบกัดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบไปไหนมาหรอ
เออ
คุยกับใครหรอ
เออ
เอาหรอ สวยเนาะสวยอยู่เลยสวยเลยสวยลองหน้าเหมือนกันนะเนื้อคู่ปะลองลองลองไปคบกันดูลองไปคบกันดูน่าจะแบบไปได้ไกล หลาย ๆ คู่ก็ไปได้ยาวเหมือนกันที่เราพูดอย่างนี้
จริงๆเราเป็นเรามี skill เรามี skill การสืบไหมการสืบการเจาะ
ไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกค่ะ สืบเก่งมากคือถ้าเราให้หาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเจอก่อนคนแรกเลยแต่เอาจริงๆไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกพวกพี่อ่ะก็น่าจะ
น่าจะช่วยกันแล้ว
ว่าจะโทรมาแล้ว
เออเออ
เป็นคนมี มีเอ๊ะ มีอะไรไหมมีติ๊งไหมถ้าสมมติผิดปกติ
เก่งเก่ง
มีกลิ่น
sense ค่อนข้างแรง
เออแต่ sense แรงแต่แต่ว่าตอนนี้ sense
จริงแบบรู้เรื่องเลย
ตอนนี้
ยังไม่ทำงาน
อาจจะมีบ้าง
เอ้า
อาจจะมี sense บ้าง แต่ก็ถามเลย
เออ
อางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวโบเองเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชัดแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยว่าสรุปแล้วเนี่ยใช่คู่เราหรือเปล่าเจ้าตัวก็ยืนยันเลยทีเดียวค่ะว่าไม่ใช่แถมยังพูดทีเล่นทีจริงอีกเลยว่าแฟนเราก็หล่อซะด้วยสิใครจะไม่จับจ้องบ้างล่ะเอองานเนี้ยเรียกได้ว่าสาวโบก็แอบขิงกันนิดนึงนะคะสำหรับความรักของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าหมั่นเติมความหวานกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะทั้งเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันอีกด้วยว่าไม่มีแน่นอนแต่ถ้ามีรับรองว่าเด็ดแน่นอนไม่ใช่แค่อาจจะแค่พูดคุยอาจจะมีกันแบบว่าแรงกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสาวโบเมลดาได้กล่าวเอาไว้นั่นเองค่ะอ่ะก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าพระนางคู่ไหนขอแต่งงานแล้วไม่ยอมแต่งงานกันสักทีเพราะว่ามีโลกสองใบก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube มาดามเม้าท์ทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ